สวัสดีครับพี่น้องที่รัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อวันนี้เจอกันตั้งแต่เช้าๆนะครับ พี่น้องที่รักครับ ปีนี้เป็นปีที่3นะที่รายการนี้ดำเนินมา อธิษฐานไปเรื่อยๆที่จะถึงพันและไปมากกว่านั้น พี่น้องที่รักครับในปี 2025 คือปีนี้เนี่ยเราเป็นเพียงการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า และเมื่อผมพูดถึงแผ่นดินของพระเจ้าผมหมายถึงการครอบครอง Kingdom ก็คือที่ที่มี King โอเค แล้วก็ข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้ยึดเป็นหลักก็คือกิจการบทที่ 20 ข้อ 25 สอดคล้องกับ 2025 พี่น้องที่รักครับ ตอนนี้หัวข้อที่เรากำลังเรียนรู้ก็คือครอบครองด้วยการทำงานด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ วันนี้ผมอยากจะให้เรากลับมาส่องที่พระมหาสัญญา ซึ่งเป็นคำสัญญาที่อยู่ในพระมหาบัญชา เอาล่ะก่อนที่เราจะดำดิ่งใจไปที่พระคำของพระเจ้านั้น ผมอยากให้เรา ใช้เวลานี้อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้เรียนพระคำขอพระวิญญาณเคลื่อนไหว ขอทรงโปรดเมตตาด้วยไม่ว่าพี่น้องท่านหนึ่งท่านใดเข้ามามีความจำเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซู เราขอพระวิญญาณเคลื่อนไหวปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นเราป่าวประกาศว่าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องคำพูดแต่เป็นเรื่องฤทธิเดชซึ่งไม่เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นเลยว่าเราต้องพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นเราขอพระองค์เคลื่อนไหวครับทุกคนที่เข้ามาฟังจะไม่มีใครเหมือนเดิมทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้าก้าวขึ้นสูงพระวิญญาณบริสุทธิ์มีสิทธิ์และอำนาจที่จะเคลื่อนไหวและปลดปล่อยสิ่งที่ดีพระพรที่เป็นของเราอยู่แล้วที่อยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณพระคุณที่มีอยู่แล้วในโลกฝ่ายวิญญาณเราเรียกว่าวันนี้เนื่องจากเราฟังพระคำจะไม่มีใครเหมือนเดิมทุกคนกำลังก้าวไปข้างหน้าและก้าวขึ้นสูง ขอบคุณข้าพ่อในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเค เหมือนเดิมนะครับอย่างที่ผมบอกหัวข้อของเราก็คือว่าครอบครองด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องที่รักครับกุญแจของการที่เราจะ ครอบครองโอเคขณะที่เราป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่งจริงๆก็คือการป่าวประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์ซึ่งจริงๆก็คือพระมหาบัญชาหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องว่า T4T ซึ่งแปลว่า Training for Trainer หรือการฝึกฝนครูฝึกให้เป็นครูฝึกให้เป็นครูฝึกให้เป็นครูฝึกโอเคหรือสร้างสาวกที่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 สร้างสาวกหรือตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรกุญแจสำคัญเกี่ยวกับพระเจ้าเตียการุภาพหนึ่งเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ก็คือการเชื่อฟังพระมหาบัญชา2เกี่ยวข้องกับพระบิดาก็คือการเข้าใจพระทัยของพระบิดาว่าพระทัยของพระบิดานั้นคือการรักอวยพรและช่วยเราให้รอดเพื่อจะใช้เราเพื่อจะช่วยคนอื่นให้รอดและกุญแจข้อที่3เนี่ยคือ เป็นการทำงานด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเค วันนี้เราจะกลับมาส่องในส่วนของพระมหาสัญญาซึ่งจริงๆแล้วอยู่ในพระมหาบัญชาดูด้วยกัน ในข้อ20มัทธิวบทที่28ข้อ20ส่วนท้ายนั้นบอกเราว่าและดูเถิดเราจะอยู่กับพวกท่านเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคพี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์รู้ว่าพระมหาบัญชานั้นเป็นเรื่องที่ยากฉะนั้นสิ่งที่พระองค์สัญญาก็คือว่าพระองค์จะอยู่กับพวกท่าน ซึ่งในที่นี้ก็คืออัครทูตรวมทั้ง หมายถึงพวกเราทุกคนแล้วบอกด้วยว่าจะอยู่เสมอไปเห็นนะอยู่ตลอดแล้วบอกว่าจนกว่าจะสิ้นยุคจริงๆพระคัมภีร์ข้อนี้ชี้ให้เห็นเลยนะว่ามันมีเรื่องของยุค ซึ่งยุคนี้น่าจะหมายถึงยุคของคริสตจักรโอเคแต่ถามว่าพระเยซูคริสต์จะอยู่กับพวกผู้เชื่อยังไงจริงๆก็คืออยู่ในรูปแบบของพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเคหลายครั้งพระคัมภีร์บรรยายว่าเป็นพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ที่อยู่กับเรา ให้ผมบอกแล้วว่าพระเยซูนะโอเคหลังจากที่พระองค์สั่งพระมหาบัญชานี่เป็นสิ่งที่เป็นพระมหาสัญญาก็คือพระองค์บอกว่าพระองค์จะอยู่ด้วยซึ่งหมายถึงว่าการจะทำงานร่วมกันกับเราเราไม่ได้ทำฝั่งเดียวสาเหตุที่เราทำสำเร็จได้เนี่ยเนื่องจากพระมหาสัญญาคือการที่พระเยซูสถิตอยู่กับเราตลอดซึ่งตรงนี้ไม่ได้หมายถึงการอยู่เฉยๆแต่หมายถึงการร่วมงานโอเค ซึ่งถ้าพี่น้องไปดูในมาระโกบทที่16ตอนปลายๆนะซึ่งพูดถึงว่าให้ออกไปประกาศแล้วหมายถึงหมายสำคัญจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นประมาณปลายๆข้อ20 21ประมาณนี้บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงร่วมงานกับเขา โอเคด้วยการทำให้เขานั้นทำหมายสำคัญได้ซึ่งจริงๆในที่นี้ก็คือการที่พระเยซูคริสต์อยู่กับเราในพระมหาบัญชาเนี่ยซึ่งนี่คืออยู่ในรูปแบบของพระวิญญาณซึ่งทำให้เราทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ได้เป็นแง่มุมของฤทธิ์เดชพี่น้องที่รักครับการทุ่มเทเชื่อฟังพระมหาบัญชานั้นดีแต่ยังไม่ดีพอการเข้าใจหัวใจของพระบิดาว่าพระองค์รักอวยพรและช่วยเราให้รอดเพื่อจะใช้เราเพื่อจะช่วยคนอื่นให้รอดโดยเฉพาะคนในครอบครัวและเพื่อนฝูงก็ดีแต่ยังไม่ดีพอ เราจำเป็นต้องพึ่งอาศัยฤทธิ์อำนาจของวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเคยสังเกตไหมครับว่าขณะพระเยซูคริสต์เนี่ยสั่งให้พวกอัครทูตเนี่ยออกไปสร้างสาวกแต่ก็ยังมีคำสั่งที่มาคู่กันว่าแต่อย่าเพิ่งออกไปให้รอรับตามพระสัญญาของพระบิดาซึ่งก็คือพระวิญญาณของพระเจ้าการที่ โอเคการที่มีพระวิญญาณและการสามารถที่จะเต็มล้นด้วยพระวิญญาณซึ่งทำให้สิ่งนี้นำมาซึ่งฤทธิเดชในการที่จะเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ดูต่อไปพี่น้องที่รักผมอยากให้เราดูในบริบทข้อ17โอเค ก่อนข้อ20นะก่อนสั่งพระมหาชาบอกว่าและเมื่อเห็นพระองค์พวกเขาจึงกราบนมัสการแต่บางคนยังสงสัยอยู่พี่น้องเห็นยัง สิ่งนี้ชี้ให้เห็นเลยนะว่าขณะที่พระเยซูคริสต์สั่งพระมหาบัญชานั้นพวกเขาไม่ได้เป็น <laughs> คนที่โตแล้วพวกเขายังสงสัยอยู่พวกเขายังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายแต่ถามว่าทำไมถึงแม้ว่าพวกเขายังไม่สมบูรณ์ทำไมพระเยซูคริสต์ยังสั่งพระมหาบัญชาทำไมจึงไว้วางใจได้เพราะว่าพระเยซูไว้วางใจในพระมหาสัญญาครับว่าไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงแต่เมื่อพระวิญญาณมาเมื่อเขาเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเขาจะสามารถทำได้ <laughs> พี่น้องดูอย่างเปโตรสิครับเปโตรที่พังไม่เป็นท่าเปโตรที่บอกว่าจะไม่มีทางปฏิเสธแต่ปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้ง แต่พี่น้องเคยสังเกตไหมว่าเมื่อโอเคพระวิญญาณลงมาเปโตรคนนี้แหละที่เคยกลัวไก่และไม่ได้เรื่องโอเคครั้งเดียวจริงๆ <laughs> เทศนามีนับเฉพาะผู้ชาย 3,000 คนจริงๆแล้วก็คือถ้าพี่น้องไปดูนะพระเยซูยังไม่เคยนะที่เทศนาเสร็จปุ๊บมีคนกลับใจ 3,000 คน ไม่มีมีแต่มามุงกินอาหาร 5,000 คนถูกแต่ว่าที่เชื่อเลยทีเดียว 3,000 คนไม่มีแต่เปโตรมีสิ่งนี้เป็นไปตามสิ่งที่พระเยซูพูดในยอห์นบทที่14ข้อ12บอกว่าผู้ที่เชื่อในพระองค์จะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่กิจที่เหมือนและกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเพราะว่าพระองค์จะไปถึงพระบิดาซึ่งการไปถึงพระบิดาก็คือการเทพระวิญญาณลงมาซึ่งจริงๆ พระสัญญาข้อนี้จริงๆแล้วสำเร็จตั้งแต่วันแรกจริงๆวันแรกเนี่ยมีกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเกิดขึ้น2อย่างกิจแรกก็อย่างที่ผมบอกเปโตรครับพระเยซูเนี่ยทำภารกิจอย่างมากของการรักษาโรคโอเค จริงๆก็คือพระเยซูเนี่ย ในการประกาศพระกิตติคุณพงไม่เคยพระคัมภีร์ไม่เคยบันทึกว่าพงนำคนตัดสินใจรับบัพติศมาพร้อมกัน 3,000 คนแต่เปโตรครั้งแรกสำเร็จเลยเป็นไปตามสิ่งที่พระเยซูสัญญาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับพระคัมภีร์พูดถึงว่าถึงแม้พระเยซูคริสต์เจ้าจะกล่าวถึงเรื่องของการพูดภาษาแปลกแต่พระคัมภีร์ไม่เคยบันทึกเลยครับว่าพระเยซูพูดภาษาแปลกแต่ในวันแรกผู้เชื่อพูดภาษาแปลกๆทุกคน นี่เป็นกิจที่ยิ่งใหญ่กว่าเป็นสิ่งที่พระเยซูไม่เคยทำฉะนั้นพี่น้องที่รักถ้าเราสามารถทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่ากิจเหมือนเราก็สามารถทำได้ครับผมหมายถึงการประกาศการเรียกคนตายให้ฟื้นการวางมือรักษาโรคการประกาศการสร้างสาวกเอาละฉะนั้นพี่น้องเห็นยังว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราไม่สมบูรณ์แต่ฤทธานุภาพฤทธิอำนาจของพระยาบริสุทธิ์จะทำให้พวกสาวกซึ่งตอนนั้นไม่สมบูรณ์และยังสงสัยอยู่สามารถทำกิจของพระเยซูคริสต์ได้ดูต่อไปข้อ18ครับพระเยซูจึงเสด็จเข้ามาใกล้แล้วตรัสกับพวกเขาว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดอันนี้เป็นฉบับแปลที่ถูกต้องโอเคสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีทรงมอบไว้แก่เราแล้วเราในที่นี้หมายถึงพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังในที่สุดแล้วพระเยซูคริสต์พูดในตอนที่ตายแล้วฟื้นแล้วขณะที่ให้ พระมหาบัญชาพระองค์บอกว่าสิทธิอำนาจถูกมอบไว้กับแก่พระองค์แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เราจะต้องเหมือนกับต้องอธิบายบางอย่างก็คือจริงๆสิทธิอำนาจ อันเนี้ยโอเคมันถูกมอบให้กับอาดัมและอาดัมได้มอบให้กับซาตานโดยการเชื่อฟังมัน โอเคแต่ผมเชื่อว่าในระหว่างที่3วันที่พระเยซูตายถูกฝังพระองค์ได้ไปที่นรกด้วยครับถามว่าทำไมเพราะพระองค์ต้องตกนรกแทนเราโอเค ในที่นั้นพระเยซูชนะซาตาน พระองค์นักเลงพอพระองค์ชนะมันในที่ของมันและพระองค์กระชากสิทธิอำนาจมา โอเคแล้วผมเชื่อว่าพระองค์ได้เอาไปมอบให้กับพระบิดาและในที่สุดพระบิดามอบคืนให้กับพระองค์เพราะในตอนนี้บอกว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดโอเคถูกทรงมอบไว้แก่เราแล้ว พระเยซูไม่ได้บรรยายว่าพระองค์ไปเอามาคืนแต่พระองค์บอกว่าทรงมอบไว้แก่พระองค์ถูกมอบให้แก่พระองค์ซึ่งผมเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกก็คือ พระเยซูเอาคืนมาจากซาตานพระองค์มอบให้กับพระบิดาพระบิดามอบคืนให้กับพระองค์ฉะนั้นพี่น้องเห็นยัง โดยความเป็นจริงข้อนี้ก็คือว่า ถ้าเราเข้าใจว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดอยู่ในพระเยซูคริสต์และพระเยซูบอกว่าจะอยู่กับเรา ความหมายก็คือว่าสิทธิอำนาจทั้งหมดในสวรรค์ในโลกอยู่กับเรานั่นเป็นสาเหตุที่ เราสามารถทำพระมหาบัญชาได้ถึงแม้มันยาก เพราะเรามีพระมหาสัญญาคือการสถิตอยู่ด้วยของพระเยซูคริสต์พร้อมด้วยสิทธิอำนาจโอเคซึ่งตรงเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าการสถิตอยู่ด้วยของพระเยซูคริสต์เนี่ยอยู่ในรูปของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับให้ผมบอกเรา ว่าในการที่เราจะเชื่อฟังพระมหาบัญชาได้โอเคเราจำเป็นต้องพึ่งอาศัยทั้งการเชื่อฟังพระมหาบัญชาเราจะต้องเชื่อโอเคใน พระทัยของพระบิดาที่รักอภัยอวยพรเราช่วยเราให้รอดเพื่อจะช่วยคนอื่นให้รอดแล้วก็เราจะต้องทำด้วยกิจฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ฉะนั้นพี่น้องที่รักจงโอเคมีชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาโอเค จงทำให้ประเทศไทย เป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราโอเคเราจะเห็นสิ่งนี้แต่ว่าไม่ใช่แค่เห็นเราจะเป็นคนที่มีส่วนหนึ่งในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ฉะนั้นอย่าลืมโอเคพึ่งอาศัยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์และอย่างที่ผมบอกฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในรุ่นของเรานั้น ไม่ได้เกิดขึ้นจาก พระเจ้าเป็นคนทำเพราะพระเจ้าได้เทพระวิญญาณลงมาในเรา และพระองค์สั่งเราในเอเฟซัสบทที่5ข้อ18ว่า <laughs> และอย่าเมาเหล้าองุ่นซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณพี่น้องเห็นยังคำว่าจงประกอบด้วยพระวิญญาณนั้นเป็นคำสั่งที่พระเจ้าสั่งเราและพระเจ้าจะไม่สั่งเราในสิ่งที่เราทำไม่ได้ เห็นยังแปลว่าเราสามารถทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและทำเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าพระคัมภีร์ในข้อนี้ในรูปแบบของ ไวยากรณ์นั้นแปลว่าตลอดเวลาซึ่งจริงๆแล้วก็คือเราเป็นคนเลือกเวลา โอเคแล้วก็ อย่างที่ผมบอกตั้งแต่พระวิญญาณลงมาในวันเพนเทคอสต์พระองค์ไม่เคยกลับไปฉะนั้นเมื่อคริสเตียนเชื่อในพระองค์เขาได้รับพระวิญญาณเนี่ยเขามีความรับผิดชอบที่จะทำให้ตัวเองเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณโดยการพูดภาษาแปลกการพูดภาษาแปลกนั้นเป็นการสูบฉีดพระวิญญาณออกมาจากวิญญาณของเราไปที่ร่างกายและจิตใจแล้วตามพระคัมภีร์ก็คือเมื่อพระวิญญาณเสด็จมาเหนือซึ่งแปลว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเราก็มีฤทธิ์อำนาจที่จะเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ซึ่งหมายถึงมีทุกอย่างที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นของประทานความสามารถการสำแดงความกล้าหาญฤทธิเดชสิทธิอำนาจฉะนั้นจงเข้าใจเรื่องนี้แล้วดำเนินชีวิตทำ T4T Training for Trainer สร้างสาวกเชื่อฟังพระมหาบัญชาสร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกที่สร้างสาวกสร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกที่สร้างครูฝึกตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรโดยการพึ่งพิงฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เราดูมุมซ้ายล่างกล่องมุมซ้ายล่างที่เขียนว่า Love Thailand 111 โอเคแปลว่ารักประเทศไทย111ก็คือ1 2 3ภายใน3ปีก็คือ2028ถามว่าปี2028มีความสำคัญไง2028จะครบรอบ200ปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทย เราตั้งใจว่าเราจะเห็นตัวเลข3ตัวซึ่งเป็นการแสดงถึงการที่เรารักประเทศไทยก็คือ1มีผู้เชื่อ1ล้านคน ตอนนี้เรามีผู้เชื่อประมาณ 5-6 แสนให้เราทวีคูณ ให้ผมบอกเราถ้าในที่สุดแล้วเราจะเชื่อฟังพระมหาบัญชาถ้าเราจะเชื่อและเข้าใจในพระทัยของพระบิดาและถ้าเราจะพึ่งอาศัยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าว่าแต่1 ล้านเลยครับปีหนึ่ง1 ล้านปีหนึ่ง1 เท่าเป็นไปได้ขอเพียงแต่เราเริ่มต้นกลับใจใหม่ตั้งใจว่าเราจะใช้ทุกวันของเราประกาศการครอบครองของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐสร้างสาวกสร้างครูฝึกในนามพระเยซูคริสต์โอเคแล้วก็1ที่2ก็คือการที่จะมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 10,000 คน แล้วศิษยาภิบาลผู้รับใช้เหล่านี้จะต้องเข้าใจ งานของตัวเองว่าเราไม่ได้มีหน้าที่ทำแทนศิษยาภิบาลผู้รับใช้ 5,000 กรตามที่เอเฟซัสบทที่4กล่าวเรามีหน้าที่ที่จะเตรียมธรรมิกชนที่จะรับใช้ซึ่งหมายถึงการสร้างสาวกที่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 สร้างสาวกการตั้งคริสตจักรที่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 ตั้งคริสตจักร หมายถึงการฝึกก็ฝึกให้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 ผมบอกนะการทำเองมันง่ายกว่าและมันเร็วกว่าในระยะสั้นแต่ถ้าเราอยากเห็นคริสตจักรที่สร้างคริสตจักรที่สร้างคริสตจักรถ้าเราอยากเห็นการเติบโตแบบมั่นคงและเห็นคนเปลี่ยนจาก ผู้เชื่อกลายเป็นสาวกเราจำเป็นต้องทำงานหนักโดยการสร้างคนที่สร้างคนที่สร้างคนฉะนั้นให้เรากลับใจใหม่ครับพี่น้องที่รักแล้วก็มีคริสตจักรประมาณ 10,000 แห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาล1คนดูแล1คริสตจักรมีสมาชิกประมาณ100เราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อ1 ล้านโอเคฉะนั้นพี่น้องที่รักให้เราอธิษฐานและที่สำคัญมากกว่านั้นให้เรามาร่วมกันทำกลับใจใหม่ครับโอเคถ้าพี่น้องยังไม่ได้ทำสิ่งที่สำคัญก็คือเขียนรายชื่อคนที่ยังไม่เชื่อแล้วก็เขียนคำพยานและฝึกเล่าคำพยานให้เขียนแล้ววันนี้เริ่มต้นออกไปพูดเลยครับตั้งใจว่า1อาทิตย์เล่าให้5คนฟังให้ผมบอกคุณถ้าคุณทำส่วนของคุณพระเจ้าจะทำส่วนของพระองค์ซึ่งในที่นี้ก็คือการที่พระองค์อยู่ด้วยและจะให้หมายสำคัญการอัศจรรย์เกิดขึ้นโอเคเมื่อคุณวางมือคนจะหายโรคเมื่อคุณขับผีผีจะถูกขับออกเมื่อคุณเป่าประกาศพระเจ้าจะยืนยันด้วยหมายสำคัญและการอัศจรรย์เพราะว่านั่นคือพระมหาสัญญาคือการสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณแต่อย่าลืมว่าหน้าที่ของคุณคือทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆจะเกิดขึ้นให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งจริงๆแล้วแปลว่าสนิทมากโอเคพระเยซูบอกว่าจงกระทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์เราจะทำอย่างนี้ครับพระกายของพระองค์แตกหักเพื่อเราหายดีผมเป่าประกาศถึงทุกคนที่ฟังอยู่การหายโรคสุขภาพดีวิญญาณชั่วที่ถูกขับออกแผนงานต่างๆของมารถูกทำลายผมเป่าประกาศถึงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ผมเป่าประกาศว่าพระเยซูคริสต์ได้ถูกเฆี่ยนไปแล้วฉะนั้นเราหายดีไปแล้วโดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์เราทั้งหลายได้รับการรักษาให้หายผมเป่าประกาศว่าผมได้กล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อฉะนั้นพี่น้องรอดชีวิตพี่น้องป่วยครับผมไม่ใช่พี่น้องหายป่วยผมเป่าประกาศสิ่งนี้ครับพี่น้องที่รักผมเป่าประกาศว่าการรักษาโรคไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าจะทำพระเจ้าทำไปแล้วโดยการที่พระเยซูถูกเฆี่ยนฉะนั้นผมเป่าประกาศว่าพี่น้องทุกคนหายจากทุกโรคภัยไข้เจ็บ โอเคสิ่งที่จำเป็นทุกอย่างจำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อให้สิ่งนี้เป็นจริงเพราะพระเยซูคริสต์ได้ทรงเจ็บเพื่อให้เราหายดีในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับลองตรวจสอบดูครับ พี่น้องหายดีแล้ว ผมป่าวประกาศกับพี่น้องเลยว่าพี่น้องหายดีแล้วครับโอเคลองเช็คลองตรวจสอบพี่น้องจะพบความจริงที่ผมกำลังบอกแล้วเขียนคำพยานลงไปโอเค พี่น้องที่รักครับพระโลหิตพูดสิ่งดีเพื่อเรา พระโลหิตพูดถึงอะไรครับ พระโลหิตพูดถึงการที่ เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปพระโลหิตพูดถึงการที่พระองค์ได้เอาความอับอายโอเคพระองค์ได้ทำให้จิตสำนึกของเราปราศจากบาป พระองค์ได้ทำให้เรามีชัยชนะครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิต พระเยซูคริสต์ได้ทรงกระทำสิ่งที่ดีต่างๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรารวมทั้งการเอาคำสาปแช่งออกไปการใส่มาซึ่งพระพรการทำลายแผนงานของศัตรูผมป่าวประกาศว่าพี่น้องมีชัยชนะเหนือซาตานเพราะพระโลหิตและเพราะคำพยานจงพูดให้สอดคล้องกับพระโลหิตครับพระโลหิตยังคงพูดอยู่จงพูดให้สอดคล้องว่าเราได้รับการอภัยจงพูดให้สอดคล้องว่าเราพ้นจากความยากจนเรามั่งมีเราพ้นจากคำสาปแช่งจงพูดให้สอดคล้องว่าเราครอบครองแบบกษัตริย์ในชีวิตจงพูดให้สอดคล้องว่ามารซาตานอยู่ใต้ฝ่าเท้าแผนงานของมันถูกทำลายพี่น้องที่รักพูดด้วยกันครับแต่ข้าพเจ้าแต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวเราจะปฏิบัติพระเจ้า พี่น้องที่รักครับพูดพร้อมกันครับ ฉันเต็มฉันอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตพูดพร้อมกันพอดีนั้นยังไม่ดีพอมันต้องล้นล้นพูดพร้อมกันทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องที่รักผมป่าวประกาศว่าผมปลดปล่อยหมายสำคัญและการอัศจรรย์โอเคคริสตจักรของคุณกำลังเกิดการทะลุทะลวงแผนงานของศัตรูถูกทำลายครอบครัวคู่สมรสของคุณกลับมาเชื่อพระเจ้ากลับมาเอาจริงเอาจังลูกหลานรักพระเจ้าผมป่าวประกาศได้ว่าพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ชโลมที่นั่นฉะนั้นผมป่าวประกาศว่าการเสพติดต่างๆถูกทำลายผมป่าวประกาศถึงการปลดปล่อยเหนือ ทูตสวรรค์ซึ่งดูแลพวกคนอยู่ให้ทำกิจของพระองค์หมายถึงให้ทำกิจของพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันลองเข้ามาฟังสัก10 วันคุณสามารถเปิดในครอบครัวเปิดในคู่สมรสเปิดในกลุ่มเซลล์คุณแค่สัตย์ซื่อในการส่งมอบเสร็จแล้วเมื่อคุณฟังให้คุยกันถ้ามีส่วนไหนยากอภิปรายแต่สิ่งที่สำคัญคืออย่าเน้นการเรียนรู้พระคัมภีร์แค่ความรู้จงเชื่อฟังจงเน้นว่าจะนำไปใช้ยังไงและนำไปใช้จงเน้นว่าจะเอาไปแบ่งปันกับใครอย่างไรให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักพรุ่งนี้เข้ามาฟังใหม่โอเคแล้วจำเริญขึ้นให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชา โลมจงอย่าลืมโอเค จงอย่าลืม มีชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงอย่าลืมทำให้แผ่นดินของพระเจ้าทำให้ประเทศไทยเป็นแผ่นดินของพระเจ้าในรุ่นของเราในนามพระเยซูคริสต์อาเมน